ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องบังรุดวิถีเด็กบ้านบ้านเหมือนเดิมนะครับทุกคน
มืดตื้อรู้เออไฟก็ไม่เปิดให้เขา
ก็วันนี้ก็จะล้างสต็อกนะครับผมล้างสต็อกปลาก็ปลาที่ว่าไซส์เล็กๆนะครับผมไม่ว่าสีแดงหรือว่าสีเขียวนะครับทุกคนผมก็จะล้างสต็อกนี่นะครับไซส์ก็จะประมาณนี้ ก็แบ่งให้ ไปในราคาสามสิบบาท นะครับทุกคน
ถ้าจะส่งเท่าเดิมยังบุกเหมือนเดิมไหม
แต่ว่าค่าจัดส่งก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าว่าสามตัวขึ้นไปก็บวกบวกเพิ่มตัวละห้าบาทนะครับแต่ว่าไซส์เล็กๆนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็ บวกค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวไซส์ไซส์เล็กถึงกลางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับผมก็ให้ไปในราคา
ไม่ได้อยากไป
สามสิบบาทนะครับผมส่วนกระเป๋านะครับผมใครจะสนใจกระเป๋านะครับผมแบรนด์ของรถม้าแบรนด์แบรนด์ของอะไรก็แล้วแต่นะครับผม มีนะครับผมก็แฟนผม
มันอยู่ไหนกันนะ
เปิดแบ่งอยู่นะครับกระเป๋าก็ใครที่สนใจก็จะเอาให้แฟนก็ได้นะครับผม ก็มิ้นมาถามได้นะครับผม ก็มีอยู่หลากหลายเลยนะครับผมกระเป๋า ส่วนปลานะครับผมปลานี่ผมก็เปลี่ยนน้ำนะครับเมื่อวาน ผมก็เปลี่ยนน้ำปลาแล้วก็นี่ก็จะเป็นชุดตัวละห้าสิบนะครับผมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับผมเปลี่ยนน้ำเลยให้ทุกคนได้ดูชัดๆนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวก็แถวนู้นนะครับผมแถวนู้นก็จะเปลี่ยนน้ำวันนี้นะครับแถวบนนู้นก็เปลี่ยนแล้ว ก็มีแถวนี้นะครับผมแถวนี้ ส่วนตัวเมียนะครับผมตัวเมียก็เยอะแยะนะครับทุกคนนี่ตัวเมียลูกเพาะนะครับผม ลูกเพาะตัวใหญ่นะครับผมใหญ่มากก็พร้อมผสมพันธุ์นะครับผมใครจะเอานะครับผมได้ตัวละห้าสิบบาทนะครับผมส่วนในนี้ก็ผมเพาะปลาลูกโม่กับปลากัดปลาไว้นะครับทุกคนนี่วอด นะครับก็มารอดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ในนี้นะครับผมเพาะไว้ด้วย เพาะปลาลูกโม่นะครับผมไม่รู้จะได้ไม่ได้นะครับ ก็ข้างนอกนี้ก็ราคาตัวละสามสิบบาทเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าใครจะเอานะครับผมก็ล้างสต็อกนะครับ ก็จะเอาชุดใหม่มาลงนะครับผมก็ ออกชุดนี้หมดก่อนนะครับ ราคาสามสิบบาทนะครับผมใครสนใจก็เม้นมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ไม่ไป